นี่
เลย ปลาอยู่ใกล้ๆคน
กัดแล้ว อุ้ยนั่นแหละก็โดนแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว กัดมันทอมก็กัด หวังว่าตัวนี้คงอยู่นะทอมเนาะ อุ้ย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  อุ้ยของทอมไซส์สวยเลย ของไอ้ดูขึ้นพร้อมกันเลย อย่าขาดนะเว้ย อุ้ยแพ็คคู่นี่ ชนกันละ
ผมอันใหญ่อะ
อุ้ย ของนารันใหญ่กว่าเว้ย
โลกว่า
โอ้
ระวังขานั่นนะ
เอาอันนั่นนะ ไอ้อะไรนะ ตัว
เข้าไปนี่แล้วของผม
ครีมเนี่ยฮะ
เข้าไปใต้เรือ
เฮ้ย ใสสวย เอ้ย นี่
เลย ปลาอยู่ใกล้ๆคน
สวยงามเข้าไปข้างใน จะได้ไม่ต้องโดด เป็นยัง เอาออกมาปะ
อุ้ย
ปล่อยมันให้ยังอ่ะ
โอ้ยงูค่ะ
คิดว่าสิโยน
เอาปลามาปล่อยสิ
คิดว่าสิโยนมาพี่
โลสองมั้ง
อุ้ยนั่นแหละก็โดนแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว กัดทอมก็กัด หวังว่าตัวนี้คงอยู่นะทอมเนาะ อุ้ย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  อุ้ยของทอมไซส์สวยเลย ขออายดูขึ้นพร้อมกันเลย อย่าขาดนะเว้ย อุ้ยแพ็คคู่นี่
ติดนิดเดียว
ยังไม่เหนื่อยยังไม่ยอม <laughs> ชนกันละ
อันใหญ่อะ
จับดีๆมันจะโดด จักโลมึงเหรอครับ ฮะจักโล เดาดูจักโล
นั่น
โตซะมึงเลยเนี่ยปลาเนี่ยฮะ
ใส่เด็กหน่อยด้วยนะให้เด็กหน่อยถือละทายด้วยนะนั่นลั่น ตัวนี้น่าจะล่มนะอันได้แล้วลำพัน
แน่น
นะอันแซม 2.1
น่าจะล้มได้
โอ้โห
ตัวนี้นะลันว่าประมาณ2 โล 5หรือ 2.6 ดีบดีฮอตเกือบ3พอเลย ตัวนี้นะ
โอ้
มันยาว นักเนี่ยนักอยู่
หนักอยู่ ตื้อเลยอ่ะ
จับดีๆมันจะโดด จักโลมึงเหรอครับ ฮะจักโล เดาดูจักโล
นั่น
โตซะมึงเลยเนี่ยปลาเนี่ยฮะ
ใส่เด็กหน่อยด้วยนะให้เด็กหน่อยถือละทายด้วยนะนั่นลั่นชีวิตหรือมั้งนี่
แมน
ของนั่นลั่น โลกกว่า เอาละบอก
เอาเลย โอ้
โอ้
ย เกือบ3ครับตัวนี้ หรืออาจจะ3
นี่ครับของนารันครับ
ของแท้
แพ้ครับ ผลงานเรา มีแต่บิ๊กบิ๊ก
ไม่กินแห้ว
ปลารวมน่าจะ 7-8 โลครับ
ยอดเลยอ่ะ โอ้ยไป ได้กับข้าวแรงแล้วกลับกัน ราตรีสวัสดิ์ลำพันชาติ โอกาสหน้าเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ พี่น้อง เพื่อนนำห้ามเมาสุราเพื่อน
ลืมยังบ่
บ่ลืม
ซื้อเบียร์กับยืมกันใช้
โอ้โห
สตาร์ทเลยบ่เนาะ
เนี่ย
เท่าใด จาก
สาม
สามเลยเหรอ
ผมว่าบ่ฮอด3พอ เพราะว่า2 โล 6
ตรงบ่ตาทางผ่อน
เอาเพราะว่า2 โล 6เพราะ
นี่ครับกระสูบใหญ่ลำพันชาติ มาชมครับ2 โล
2 โลครึ่ง
2 โลตรง
2 โลเป๊ะเลยพอ
มันก็ตกบักใหญ่
2 กิโลครับ
2 กิโลเป๊ะเลย
ถ่ายรูปหน่อย ส่งงานน้ำมอ
เอาของนารันดู
โลเป๊ะ
โล
นารันโลเป๊ะเลย <laughs> รองแชมป์1 โล แชมป์2 โลครับ
มากินอยู่ใกล้ๆมันคนอยู่น้ำนี่เลย
เฮ้ยมันไหลสบกันตลอด
เนาะมันจะมาสู่คน
ยินดีต้อนรับสู่
โอนใจ
คุ้งแมนน้ำวังใหญ่บ่ คุ้มแมนน้ำวังใหญ่
ครับนี่
เลาะหน้าแพร่เนี่ยพอ
มาจะโดด
มาจะบ่าย 3นะ
ใบสามลงใบสาม
โอ้ยดีกว่าพอไปใส่ด่างดีกว่า ใส่ด่างไว้เหมือนขึ้น
ได้บาทกับหนึ่งสองฟอง
80ครับผมของ
สั่งรวมด้วยป่ะเนี่ยสั่งรวมด้วย
ต้องรวมมันก็ได้อยู่ประมาณ4 โล
สั่งรวมประมาณ4 โลเกือบ5 โลพอ
เออ4 โลกว่า
4 โล 8สั่งรวมอุ้ยนั่นแหละก็โดนแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดมันทอมก็กัด หวังว่าตัวนี้คงอยู่ได้ทอมเนาะชนกันละ
ใหญ่อะ
<laughs> กัดที่ผือ ใหญ่ไหมตัวนี้ อย่างงัดมันนะ ฮะมันเป็นปลากระสุบะปลาขาวปะอุ้ยปลาอะไรวะเฮ้ยกระตุกแห้งเถอะวะ ไปติ๊กออกไปแล้วกระสูบใหญ่ระวังหางเครื่องระวังหางเครื่อง ระวังหางเรือเฮ้ยน้องทอมงัดตัวใหญ่เลยเว้ยตัวนี้ไซส์โลอู้ใหญ่อะไรอุ้ยอู้ใหญ่กว่าของนั่นลั่นอีกกระสูบใหญ่พี่น้องโลครึ่ง ระวังอย่ามันหลุดนะ หลุดแล้วพนันลั่นพากลับบ้านเลยเลี้ยงเบียร์นั่นลั่นนำละ
เลยตัวนี้ถ่ายเลย
ซ้ำของนั้นลั่นแหละ โอ้โหหุยอุ้ยสองตัวนี้มีสอง
สองโอ้โห
อุ้ยอุ้ยมีสองมีสอง
โดนจนได้ครับ
อุ้ย
สองนี่ครับ
สองสองสองตัวนี้ <laughs> สองกว่าด้วยซ้ำ <laughs> สันหลังใหญ่นะเลย
อย่าปวดอย่าปวดอย่าปวดใจเย็น
เฮ้ยน้องทอมเลยนะขึ้นอีกคุณ
ดีเลยนะ
เดี๋ยวหมดถึง อุ้ย
โอ้โห ขาสั่นแล้ว ที่ตักไม่มี
ที่ตักกับบ่มี <laughs> นั่นร้านเลยบอกที่ตักมา
ไม่ได้หวานนะครับไม่ได้หวานนะครับ
เดี๋ยวมันยังบ่ยอม
เสียวขาครับ
ยังบ่ยอมยังบ่ยอม ขึ้นนี่ อุ้ยขึ้นแล้ว
ยังใหญ่
2 โล
กินนิ่มๆเลยนะตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นเถอะเอาขึ้นเถอะ นั่นว่าเอาขึ้นเถอะเสียดาย เดี๋ยวมันจะหลุด
ไม่มีที่ตัก มา หมดยัง
เอาครีมนี่หนีบปากมันขึ้นมาเลย
ไหนยืมหน่อย
เอา
ยืมหน่อยแล้วกัน
เอาครีมหนีบปากเดี๋ยวมันขาดก่อนเสียดาย คุณนะไซส์2 โลฮะ เอาไปฝากลูกเมีย
ยืมนั่น มันไม่ใช่
2 โล 3พูนแล้วนี่ ดูมันใหญ่โอ้ยอย่าจับอย่าจับเอาหนีบปากมันเลย มานารันมา เดี๋ยวนารันหนีบปากมันเลยมา
นั่นแหละเดี๋ยวมันป๊อกป๊อกมันป๊อกมันมาแล้ว
<laughs>
ป๊อกมันมาอีกแล้ว
แหงเริ่มมาบะ มานะนารัน โอ้ขาดซะเนาะ บ่ได้สแต็กซะเนาะ <laughs> เดี๋ยว
สายขาดนะนะ
นี่
โชว์หน่อยนะ เท่าไหร่นะรันวะ
2 โล 2
โอ้โห2 โล 2นะ เดี๋ยวปลด
เอา
วางก่อนวางก่อนเสียวอ่ะ
จับนี่แน่นๆ
ฮะ
อยู่จับปากปลาก็ได้ จับปากปลาก็ได้เอาจับเลย จับเดี๋ยวมันหลุดอีกนั่น
ไม่ได้วะ ปากขาดเลย
เอาจับนี่เอา จับส่วนข้างในเลยจับมือ
เดี๋ยวเอามันว่างก่อนก็ได้มันแดง
มันจะโดดนะ
โอ้นั่นลั่น สามมันใหญ่กว่านี้บ่
สอง โอ้เกือบสามว่ะ
บ่ถึงบ่ เกือบเนาะแต่ปลามันเบาเนาะช่วงนี้
จับนี่นะจับกวมนี่เลยจับนี่นะจับสุดนี่เลย
ผมจับนี่ดีกว่า
จับสุดนี่เลยได้นี่จับสุดทะลุมือเลย มันสิหลุด มาในร้านไทยให้
โอ้โห
เดี๋ยวไต๋รันจับคันนี้ก่อนนะ เผื่อเจอไซส์ 3 โล เจอคันไซส์ 3 โล เจอคันนี้หนาวเลย มันหนักตีบ่ไก่คันนี้ เหยื่อละโหลตีไปดิ เด็กน้อยนี่ม่วนนะเลย เล่นน้ำ เห็นแล้ว เอ้าพันลำมา ขัดลำมาเฉยเลย
ไปเปลี่ยนเป็นเล็กลง
ตัวใหญ่หรือว่ากินของนารัน ตัวใหญ่หรือว่าที่ของนารันขาดไปฮะ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
10 กรัมเอง
ถ้าจอบตีฝูงมาบ่พลาดเลยเนาะ
บ่แคะเลยฝูง
เออบ่แคะเลยบ่ระแวงเลยอ่ะ ลงไปเป็นกัดเลยอ่ะ ได้การน่ะเลย หายเสี้ยนเลย
เจอเข้าไป
โอ้ย ขัดลำมาดูแท้
รอลมหมดก่อน
บ่เห็น ฝูงขึ้นนะ คืนมันแห้งโพด โอ้ยเนี่ยก็ขัดลำมาอีกแล้ว ลองตี เนี่ย popper จัด popper น้องทอมดูดิ ไหนวะ หายเลย สุ่มไปก่อน น้ำลึกปลาบุกินผิวน้ำอ่ะเนาะ ฮะกินไหม ทอม น้ำลึกแบบนี้ปลากินผิวน้ำไหม
เห็นแต่มันล่ม
ล่ม กระสูบจุดที่มันกินก็น่าจะล่มแบบนี้ได้ ปึ๊บเหมือนกันได้
กำลังสิเบิดเนาะ
ยังเบิด ลมบ่ แมน
โอ้ยเลือกอะ ตั้งอยู่นี่แหละ บ่มีสมอเว้ย เท่เสมอ
เออไม่ ไซโลไซโลตัวนี้ สวยๆ ไม่แห้วแล้วครับ สุบลำพัน สวยงาม